ภูมิใจดีใจมากนะคะ
ยาม นี่มันมันสิเฒ่า
ที่ได้มีโอกาส
แบบแบบว่าขึ้นมาคราวเดียวมันก็เฒ่าไปเลย
มาต้อนรับ ลูกๆที
แต่ว่ามีไปอยู่หนองบัว่รึอยู่บ้าน
อยู่อยู่บ้านก็เฮ็ดงานพวก
เข้าสู่ ถนน
peer review อิหยังเฮ็ดงานหน้าคอม
เส้นที่หกสิบค่ะ สายที่หกสิบ
หากินนำคอม
ก็ขอให้น้องๆ ลูกๆทุกคนนี้ จงภูมิอกภูมิใจที่เรา
ค่ะ หลายหลายกำลังขึ้น
ฟันฝ่าเดินมาจนกระทั่งถึง
อยู่ในอยู่ในอั่น หนูเอาไว้ในเข่งก็กำลังขึ้น
ถนนเส้นนี้นะคะ
เอามาวางไว้เลย
แล้วก็ขอยินดีสู่อ้อมกอดของพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆทุกคนนะคะ
ถ่ายไว้ผู้เฒ่าก่อน ส่งให้ลูกหลานเขาเจ้า อย่าลืมเพลง ป.
ผู้ดีใจไม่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 ทราบว่าจะพูดยังไงเพราะว่า
หนึ่งเด้อคุณยาย หมู่หนึ่งไว้เลาร้องเพลง ป. หนึ่งให้ฟังแหน่ ร้องเพลง ป. หนึ่งให้ฟังแหน่เลาสิจำได้บ่
ก็ ขอฝากว่า
โอ้ย เลาร้องเพลงม่วนคือหยังเลาไป
เมื่อเมื่อ
อา
เที่ยว
เมื่อมาถึงถนนเส้นนี้แล้ว
ค่ะ
เราทุกคนจะเท่ากันหมด จะไม่มี
ไปเที่ยวนำเลา เลาร้องเพลงม่วนคือหยัง
ผอ จะไม่มี
เที่ยวหนูบ่ได้ไป
ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา
บ่ ไปร้อง
ก็ทุกคน
เลาร้องเพลงม่วนม่วน
จะเท่ากันหมดเลยนะคะ
ร้องเพลงบ่เป็นบ่เป็นบ่ดอก ข้อยร้องว่าซั้น
เพราะ
ม่วน
จ้า
ฉะนั้น
ซุข้อยฟ้อน
ถ่ายให้ลูกหลานเลาก่อน
ถ้าเผื่อเรา
นานนานได้จับไมค์เทื่อหนึ่ง
มาอยู่ตรงนี้แล้ว ถ้าเผื่อเราไปเจอคนที่เคยรู้จักแต่ก่อนนี้ เขาทำไมยกมือไหว้เรา
อืม
เขาทำไมเคารพเรา แต่เดี๋ยวนี้ทำไมเขา
พอล้อเข้าโรงเรียนก็ไปพ้อเลาโลดเนาะยายภาสก็ดาย
ไม่สนใจไม่เคารพเรา เพราะ
เลาก็เป็นสาวปิ๊งปิ๊งมาแต่นั้น
เขาก็ถือว่าเราเป็นคนเท่ากัน
เลาผู้งามมาแต่ใด
นะคะไม่
ค่ะ
ยายมาศเลาเป็นคนผู้งามมาแต่สาวสาว
แต่ว่าเราก็
แม่บ่ยาย
แต่
เลา
เสีย
ว่าเราก็
รักษา
เลา
ภูมิใจ
สุขภาพได้ถีบจักรยานสามล้อไวไวพู้นเดะ
ภูมิใจที่ เราได้เป็นปูชนียบุคคล
เลามีความสุข
นะคะ
มีครอบครัวเลา
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ทุกคนที่ได้เป็นปูชนียบุคคล
ครอบครัวมีความสุข
งานชุมชนนี่เลาไปตลอด
ที่เรา
งานวัดงานวา
ผลิตลูกหลาน
ประชุมนั่นประชุมนี่ก็ไป
ไปหลายรุ่น ตั้งแต่เราเราทำงานมา
นั่นถ้าได้จับไมค์สิได้บอกลงพู้นเดะบาดนี้
ก้าวแรก
โอ้เป็นเป็นวุ่นวายเด้อบัดนี้
จนกระทั่งถึง ก้าวสุดท้าย เราก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมือง
เว้าหลายคือครูนั่นล่ะ
บางคนก็ประสบผลสำเร็จบางคนก็
<laughs> ครูทุกคนนะ <laughs> ถ้าได้จับไมค์แล้วบอกบอกคืน
ไม่ประสบผลสำเร็จ เราก็
ยามครูประชุมกันไปเบิ่งแหน่
ทีนี้เรามาอยู่
ปานนั้นนักเรียนเว้ากันด่าว่าซั้น
ในครอบครัวเดียวกันหรือเรือลำเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นจงภูมิใจที่เราเป็น
ผู้นั้นไปโรงเรียนเลาก็ ไปรับน้องก็ได้ไปเว้า
พวกเขาสิว่าทันเนาะ
เรามาประกอบอาชีพครูนี้
ท่านท่าน หัก เขาจะว่าเขา
ไม่มีอาชีพไหน
เมียเป็นใส่
ที่
เขียนอ่าน
จับกันเหนียวแน่น
เขาผู้อื่นก็ได้อ้อม
กอดคอกันเหนียวแน่นเหมือนกับอาชีพครูเรานะคะเพราะว่าอันนี้เอาจากประสบการณ์ของตัวเอง
กินได้ซุแนวอยู่แม่นบ่ แซ่บเบิดติ
เพิ่งจะ
กินบักพริกบ่ได้
หยุด
โอ้ละเว้นบักพริก
รวมรุ่นกันเมื่ออายุแปดสิบปี
เบิ้งกับเปิ้นแดงบ่มีบักพริก
มันยังยายโตจะห่อหยังยาย
นะคะ
ไม่
โต
เพราะนั้นทุกปีทุกปีเราจะ
บักเกลือต้มมา
ตีแล้วว่ามันเจ้าสิ
มีการ
บักเกลือต้มมา
ห่อ
รวมรุ่น
ป้า
นะคะ
นั่นผลิต
ป้า หนูขี้ข้าน
รุ่นกัน
ผลิตภัณฑ์
ต้มหนูไป
แล้วก็
ใหม่ๆเพิ่น
ซื้อถุงละเศร้าบาทเอาเอาดิตลาด
พบหน้าพบตากัน พอมาทักทายกันมีความสุขมากเลยนะคะ
ฮะต้ม ซื้อถุงละเศร้าบาทเอา บอกคือคือมันบ่ได้ต้มหมดเอาไว้ในตู้น้ำเย็นแล้วมัน
เพราะฉะนั้นขอฝากให้
กันเมื่อวาน
ลูกๆและก็ทุกคนนี้
แต่เป็น โลละ
เวลา
ก็ไปซื้อเศร้าบาทน้อยเดียวต้มได้ประมาณแปดสิบ
เราไปไหนมาไหนเราพบกันเราเจอหน้ากัน
ใช่เมื่อวานที่ซื้อ
ขอให้ทักทายกัน
ที่คนดูนั่นแหละ
เมื่อวานที่หนูหลับ
ถามสารทุกข์สุขดิบด้วยกันนะคะ
ถึงว่าอยู่ไอ้พวกมันไปไหนวะ บักเกลือต้ม บัวน้อยก็แซ่บ
เราจะ
แซ่บป่ะ
มีความ
เม็ดเต็มดีดีเลยเม็ด
อบอุ่นมากถ้าเผื่อเราเจอหน้ากัน
บอกค่ะ เออ ย้อนขี้ข้าน
นะคะ
หวังมัน
ต้มนี่ล่ะ
เพราะฉะนั้น
ทวน
ใส่เป็นความ
จะขอฝาก
นิสัยบ่ดี
นะคะขอฝาก
อืมเว้าจะหา
ลูกๆนี้
มันบักตัวดินบ้าน
นาทีเด้อผู้เดียว
พันบ้านเฮาค่ะ
ขอให้
เม็ดมันเต็มดี
อย่าลืม
น้อยๆเม็ดเต็ม
สิ่งหนึ่งที่
ใส่ม่วงนี่แซ่บแล้วใส่ม่วง
จะจรรโลงใจเรา ให้เรานี้มีความสุขมีอะไรก็อย่าลืม เข้าวัดหน่อยนะคะ
นั่นแล้วส่วน
ทำบุญเข้าวัดหน่อย
เรามีการส่วนเข้าวัดแล้วเด้อ
อันนี้เราจะทำให้จิตใจเรานี้มีความสุขนะคะมีธรรมะ แล้วก็เข้าสู่ชุมชนทำประโยชน์ให้แก่ชุมชน ร่วมกับชุมชนอันนี้เราจะมี มีพลัง นะมีความสุขมีพลังด้วย แล้วก็อีกจะขอฝากอันหนึ่งสุดท้ายนี้ก็คือ ขอให้รักตัวเอง
วัดนี้โอ้
เรารัก
วัด
รักคนอื่นมามากแล้ว
ทางอุดรนี่ก็ นี่
ทีนี้เราก็จะต้องรักตัวเองให้มากที่สุดต่อไปนี้
เราเว้าถูกเด้อบัดนี้
เอาใจใส่ตัวเอง
เราเว้าถูกอะเด้อบัดนี้
ทำยังไงถึงจะให้มีความสุข
ต้องรักตัวเองอะเด้อบัดนี้เฒ่ามา <laughs>
นะคะ มีสุขภาพแข็ง
มึงบ่ได้เบิ่งแต่ว่า
ค่ะ
แรง
เบิ่งเจ้าของเอง
เราก็ต้อง
แม่น
เอาใจใส่ตัวเอง อายุเอาใจใส่ยังไง นะ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยอย่าลืม กดไลน์
โอ้ย
ส่งไปถึงคนนั้นคนนี้ นะคะ
การรักตัวเอง
ถามข่าวข่าวคนนั้นคนนี้
ตัวเองส่งอะไร ส่งอะไร
ว่าอะไร เราจะเตือนความจำของเรา
อย่าลืมกดไลค์เด้อ
อ่า เรา
ผู้ใดบ่เล่นไลน์แปลว่าสุขภาพบ่ดี
เรา เรารู้จักใคร
แม่น
นั่น
บ้าง
แม่ต้องมาตรงเลย
อ่า
นั่น
รายงานตัวว่ายังอยู่นะ
คิดถึงใครบ้างเราก็ไลน์ไปหา
หนูส่งแต่ตีสี่แสดงว่าหนูสุขภาพดีเด้
นะคะส่งความสุขไปหากันอันนี้เราจะทำให้เรานี่
ส่งแรงบ่ได้กากว่าดี
สมองจะไม่ได้เสื่อมนะคะ
หนูไปหนูไปส่งกล่องคนข้างบ้านโทรหา
แล้วก็
เอาไปส่งไล่ก็เล่นแต่เกม
อย่าพยายามอยู่คนเดียว
บ้านไม่เห็นมีใครเปิด
แล้วรู้จักใส่
นะคะ
เป็นอย่าง
วิกฤตเป็นโอกาสเด้อนั่น
ถ้าเผื่ออยู่คนเดียวแล้วจะทำอะไร
ข้างบ้าน
<laughs>
อ่า มันจะเป็นโรคซึมเศร้า
เออ
นะคะ ทำยังไงที่จะให้ตัวเองนี่
แปดสิบสามปีแล้วเด้อนั่นน่ะ
มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง
น้องลงมาเลยยาย
เราก็
ยายบ่ใส่เกลือบ่
อย่าอยู่ด้วยความอมทุกข์
บ่ พ่อมันจืด บ่ใส่เกลือเด้อ
นะคะ
เราก้ม
ทำยังไงที่จะให้สนุกสนานฟังเพลงบ้าง
ไปบอกแล้ว
อ่าแล้วก็
ไปบอกว่าเช่า
อย่างน้อยๆก็การ
แล้ว
อยู่ใน โทรศัพท์
สรุปสรุปได้สรุป
จะเล่นโทรศัพท์หรือเล่นอะไรก็แล้วแต่ อ่า จะไม่เป็นโรคซึมเศร้า นะคะ
หนูบ่ได้ซึมเศร้าดอกค่ะหนูเล่นโทรศัพท์ดีกว่าหมู่อยู่
สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก ขอให้ทุกคนนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะอายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าจนสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรก็ขอให้วินาศไป และก็ขอให้มีแต่ ความสุขความเจริญ ทุกผู้ทุกคนตลอดทั้งครอบครัวทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณคุณแม่ทองภาสผิวผ่องนะครับท่านไม่เคยทอดทิ้งพวกเราประสบการณ์เยอะนะครับนี่คือประสบการณ์แท้ๆจริงๆเลยโดยเฉพาะประโยคสุดท้ายครับ
บ่เว้าหลายปานใดดอกเจ็ดเกือบแปดนาที
อย่าอยู่ซื่อๆจักอย่างเปลี่ยนแปลงได้คุณครูต้องยิ้มยิ้มนะครับ ถูกทุกคนครับทุกคนขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับทุกท่านครับก่อนที่ จะให้น้อง